สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 ค่ะ วันนี้พบกับคุณครูหนิงเช่นเคย วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำแบบทดสอบ NT ที่เป็นข้อเขียนนะคะ จะง่ายหรือยาก เราไปติดตามกันค่ะ
มาดูในส่วนของตอนที่ 2 ค่ะ เป็นแบบเขียนตอบสำหรับการสอบประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า NT นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำตอบที่ถูกต้อง ในช่วงนี้ให้นักเรียนเตรียมสมุด ดินสอ ยางลบให้พร้อมเลยค่ะ คุณครูมีเวลาให้นักเรียน 5 วินาทีในการเตรียมอุปกรณ์ดังกล่าว แล้วเราจะมาเริ่มข้อที่ 1 กันเลย นับถอยหลังในใจได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของข้อแรกค่ะ โจทย์ข้อแรกถามนักเรียนว่าจากข้อความให้นักเรียนเขียนประโยชน์ของผักและผลไม้มา3ข้อนะคะ วงเล็บเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด นะคะ แสดงว่านักเรียนจะต้อง อ่านในส่วนของข้อความที่โจทย์ให้มานะคะ ซึ่งในข้อความจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่โจทย์ถามด้วยนั่นเอง มาดูในส่วนของข้อความค่ะ ผักและผลไม้ นอกจากจะอร่อยแล้ว ยังช่วยบำรุงผิวพรรณ กระตุ้นการขับถ่าย ทำให้ร่างกายแข็งแรง รวมไปถึงจิตใจแจ่มใสเบิกบาน สามารถลดความเครียดได้อีกด้วย ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ผักและผลไม้ นอกจากจะอร่อยแล้ว ยังช่วยบำรุงผิวพรรณ กระตุ้นการขับถ่าย ทำให้ร่างกายแข็งแรง รวมไปถึงจิตใจแจ่มใสเบิกบาน สามารถลดความเครียดได้อีกด้วย นักเรียนจะสังเกตเห็นได้เลยค่ะ ว่าประโยชน์ของผักและผลไม้ เขาจะบอกมาในข้อความเลย ให้นักเรียนเขียนมา 3 ข้อได้เลยค่ะ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด แล้วเราจะมาเฉลยกัน คุณครูมีเวลาให้นักเรียน 10 วินาที นับถอยหลังในใจนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากผ่านไปแล้ว 10 วินาที ง่ายใช่ไหมคะ มาดูในส่วนเฉลยได้เลยค่ะ ผักและผลไม้ นอกจากจะอร่อยแล้ว ยังช่วยบำรุงผิวพรรณ กระตุ้นการขับถ่าย ทำให้ร่างกายแข็งแรง รวมไปถึงจิตใจแจ่มใสเบิกบาน สามารถลดความเครียดได้อีกด้วย จากข้อความให้นักเรียนเขียนประโยชน์ของผักและผลไม้มา 3 ข้อ ช่วยบำรุงผิวพรรณ กระตุ้นการขับถ่าย ทำให้ร่างกายแข็งแรง จิตใจแจ่มใสเบิกบาน ลดความเครียดได้ หากนักเรียนตอบ 3 ใน 5 ข้อนี้ นักเรียนรับคะแนนเต็มได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของข้อที่ 2 ค่ะ จากประโยชน์ของการออกกำลังกายในแผนภาพนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำขวัญเชิญชวนในการออกกำลังกาย ซึ่งกำหนดจำนวนคำไม่เกิน 16 คำ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด มาดูในส่วนของรูปภาพค่ะ ที่เขาให้มาค่ะ ออกกำลังกาย 30 นาทีได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ช่วยลดน้ำหนักได้มากกว่า ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด มีส่วนช่วยในการนอนหลับ ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง ช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น ทีนี้มาทวนในส่วนของหลักการแต่งคำขวัญง่ายๆ จำได้ไหมคะ ที่มีทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ 5 ข้อนั่นเอง มาดูในส่วนของข้อแรกค่ะ ใช้ถ้อยคำที่สั้น กระทัดรัด มีความหมายลึกซึ้ง นะคะ โดยใช้คำตั้งแต่ 2 คำขึ้นไป แต่ไม่ควรเกิน 16 คำ แบ่งเป็นวรรคตั้งแต่ 1 ถึง 4 วรรคนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เขียนให้ตรงจุดมุ่งหมาย หรือแสดงความคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างชัดเจน ข้อที่ 3 ค่ะ จัดแบ่งจังหวะคำสม่ำเสมอ 4 เล่นคำทั้งเสียงและสัมผัส และการซ้ำคำซึ่งช่วยให้จดจำได้ง่ายยิ่งขึ้น และ 5 ค่ะ เป็นคำตักเตือนให้ปฏิบัติในทางที่ดี เมื่อนักเรียนทราบหลักการเขียนคำขวัญแล้ว คุณครูมีเวลาให้นักเรียนทั้งหมด กี่นาทีดีคะ 2 นาที ในการแต่งคำขวัญ ลองแต่งดูค่ะ ไม่ได้ยากอย่างที่นักเรียนคิด มาดูในส่วนของเฉลยค่ะ จากประโยคของการออกกำลังกายในแผนภาพ ให้นักเรียนเขียนคำขวัญเชิญชวน ให้ออกกำลังกาย จำนวนคำไม่เกิน 16 คำ มาดูตัวอย่างที่ได้คะแนนเต็มค่ะ ออกกำลังกายกันดีกว่า กายาแข็งแรง ออกกำลังกายแล้วดี ชีวีสดใส หัวใจเบิกบาน ออกกำลังกายเถิดหนา ชีวาสำราญ น้ำตาลไม่มี ออกกำลังกายวันละนิด จิตแจ่มใส โรคภัยไม่มี แต่ถ้าหากเด็กๆนะคะ เขียนต่างจากคุณครูนะคะ จะมีคะแนนให้ค่ะ แต่ทั้งนี้คะแนนขึ้นอยู่กับคุณครูประจำวิชาด้วยนั่นเอง นะคะ แนะนำให้ เด็กๆส่งแบบฝึกดังกล่าวกับคุณครูประจำวิชาได้เลยนะคะ มาดูตัวอย่างคำตอบค่ะ ที่เขียนถูกต้องตามหลักเกณฑ์ แต่เนื้อหาไม่สอดคล้องกับแผนภาพ ในส่วนนี้จะได้รับคะแนนค่ะ แต่ไม่ได้รับคะแนนเต็ม นะคะ มาดูแนวคำตอบค่ะ ออกกำลังกายกันดีกว่า ไม่มา ไม่ดี ออกกำลังกายดีกว่า เวลาเป็นของเรา ออกกำลังกายทั่วหน้าทั่วตา นะคะ ในกรณีที่เด็กๆอยากได้คะแนนเต็มนะคะ แต่ยังแต่งได้เนื้อหาไม่สอดคล้อง แนะนำให้กลับไปทบทวนเนื้อหาสำหรับการแต่งคำขวัญอีกหนึ่งรอบนะคะ มาดูในส่วนของโจทย์ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นรูปภาพค่ะ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังทำอะไร นะคะ และเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังทำอะไรที่ไหน นะคะ เมื่อสังเกตได้แล้วแสดงว่าเด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าโจทย์ข้อสุดท้ายของเราคืออะไร ส่วนของโจทย์ข้อสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการ พร้อมทั้งตั้งชื่อเรื่องให้สัมพันธ์กับภาพ นะคะ โดยการเขียนเรื่องค่ะ มีความยาว 5-7 บรรทัด ไม่นับรวมชื่อเรื่องนั่นเองค่ะ มาดูสำหรับการพิจารณาคะแนนค่ะ หากนักเรียนเขียนตรงตามประเด็นจะได้รับคะแนนเต็มนะคะ โดยพิจารณาประเด็นต่อไปนี้ค่ะ 1 ค่ะ ตั้งชื่อเรื่องได้สอดคล้องกับภาพ 2 ค่ะ เขียนเรื่องได้สอดคล้องสัมพันธ์กับภาพ โดยมีคำสำคัญที่กำหนดให้นะคะ การสะกดคำจะต้องผิดไม่เกิน 7 คำ จำนวนบรรทัดครบนะคะ ก็คือ 5-7 บรรทัด กิจกรรมประลองความรู้วันนี้ค่ะ ให้นักเรียนเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการลงสมุด พร้อมทั้งตั้งชื่อเรื่องให้สัมพันธ์กับภาพ โดยมีความยาว 5-7 บรรทัด ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้นักเรียนเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการลงสมุด พร้อมทั้งตั้งชื่อเรื่องให้สัมพันธ์กับภาพ โดยมีความยาว 5-7 บรรทัด เด็กๆดูรูปภาพค่ะ และเขียนเรื่องนะคะ ตามจินตนาการที่คุณครูได้กำหนดให้ ก็คือ 5-7 บรรทัดนะคะ อย่าลืมค่ะ ใจความสำคัญประเด็นสำคัญของการเขียนเรื่องจากภาพนะคะ 1 คือตั้งชื่อเรื่องให้สอดคล้องกับภาพนะคะ 2 เขียนเรื่องให้สอดคล้องกับรูปภาพ โดยมีประเด็นสำคัญนะคะ เขียนผิดไม่เกิน 7 คำนะคะ และข้อสุดท้ายก็คือเขียนให้ครบบรรทัดนะคะ ได้ตั้งแต่ 5-7 บรรทัดนะคะ ห้ามต่ำกว่า 5 และห้ามเกิน 7เด็กๆสามารถนำส่งการเขียนเรื่องจากภาพได้ที่คุณครูประจำวิชานะคะ ในวันเปิดภาคเรียนได้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้เช่นเคยค่ะ คุณครูมีบัญชีคำศัพท์พื้นฐานให้นักเรียนได้ฝึกออกเสียงและคัดลายมือลงสมุดนะคะ อย่างแรกค่ะ ให้นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ ก่อนคำที่1พลาดพลั้ง พลาดพลั้ง คำที่2เคว้งคว้าง เคว้งคว้าง คำที่3กว้างขวาง กว้างขวาง คำที่4กวัดแกว่ง กวัดแกว่ง คำที่5ขวนขวาย ขวนขวาย ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ พลาดพลั้ง เคว้งคว้าง กว้างขวาง กวัดแกว่ง ขวนขวาย อย่าลืมฝึกอ่านออกเสียงและคัดลายมือลงสมุดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะ
เย่เย่เย่ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ สามารถทำแบบทดสอบที่คุณครูให้ได้ นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบทดสอบที่คุณครูให้เป็นการบ้าน คือการเขียนเรื่องจากภาพนะคะ 5 ถึง 7 บรรทัด ส่งได้ที่คุณครูประจำวิชาในวันเปิดภาคเรียนค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมหมั่นล้างมือด้วยสบู่ นะคะ และหากไปด้านนอกสวมแมสเพื่อป้องกันตนเองด้วย รักษาสุขภาพค่ะ เจอกันวันเปิดเทอม สวัสดีค่ะ